สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลุงก้มหอบของที่ตกอยู่กับพื้นวันที่หนึ่งมิถุนายนเพจข่าวสารบ้านเฮาได้โพสต์ข้อความระบุว่าจุกในใจน้ำตาไหลไม่รู้ตัวลงไปซื้อข้าวสารมาแล้วถุงมันขาดกลางสี่แยกคนแถวนั้นได้หยิบยื่นให้ลงไปซื้อข้าวใหม่ลุงบอกเสียดายคือคนไม่มีก็ไม่มีจริงๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ